เจอเลเวลร้อยเลยวะ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้โหสองล้านเจ็ด โอ้โห ให้ตายเถอะ
Here we go, making million, getting I C zone, flexing, mmm, I've been swerving, make it trend.
สวัสดีกับเพื่อนพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ ผมต้อนรับเข้าสู่ช่องของฮาวิล่าเนาะกับเกม NewMiniBattle นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นบันไดฟ้านะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในตัวเซิร์ฟที่ ห้าสิบหก นะครับผมแล้วก็ อยู่ในตัวของเพื่อนพี่น้องนะครับ เท่านรงค์เนาะ ก็อาจจะเคยเห็นเขาบ้างนะครับ อยู่ในกลุ่มของเรานะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นดูนี่ครับ พลังของเขาเนี่ย ล้านสามนะครับ ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะครับบันไดฟ้า ไป ปกติถ้าเอาตัวนั้นเข้ามานี่คนเขาจำชื่อเขาจะอัดยับเลยนะฮะ โอ้มุมนี้ดีมากนะครับ ตายพอดีมั้งน่ะ นี้ผมเดาก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะ แรงลมมันเยอะเกินอ่ะ โอ้โห ตายเลยพลังเขาเท่าไหร่เนี่ย โอ้ทำไม ทำไมเราแรงสูงแล้วทำไมเรามาเจอคนที่พลังน้อยกว่าขนาดนี้วะเนี่ย ไอ้พวกเวลน้อยๆ หรือว่าพวกพลังน้อยๆ นี่แรงขึ้นสูงกันเหรอ โอ้โห และนี้ยิงมุมเก้าสิบไกลมากนะครับ เปิดก่อนตลอดนะครับ เอส พี ประมาณสองร้อยหกนะ ขอเดินสักหน่อยแล้วกันนะครับ คงไม่เป็นไร โอ้ หมดพอดี โอ้แล้วดึงลมขึ้นไม่ได้ด้วย โอ้ ตายแล้วยิงเลยนะครับผม โอ้ องศาดึงลมไม่ได้นะครับ ลืมดูไปหน่อย ให้ตายเถอะ โอ้โห และพลังสามแสน เจอพลังสามแสนนะครับ มาเก็บแรง อ๋อ เซิร์ฟใหม่นี่หว่า ใครที่ ใครที่ทำพลังไวกว่าเนาะ ลงบันไดฟ้ายังไงก็เจอแบบพลังน้อยๆอ่ะผมว่านะ เออแต่เจอพลังน้อยๆ เจอพลังน้อยมากเลยนะครับ โอ้สกิดก็ตายแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ไม่น่าไปยิงมุมเก้าสิบแบบว่าวๆเลยเมื่อกี้ โอ้โหนะครับ เรา ไม่น่ากด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้เลยนะครับ จะได้มีโอกาสได้เดินถอยหลังมาสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงลมไง องศาดึงลมไม่ได้ โอ้นี่ถ้าเขาพลังเท่าผมนี่ผมน่าจะโดนไปเยอะนะเนี่ย ผมถนัดแค่มุมเก้าสิบนะครับ คลิปที่สอนลงไปก็ มีอยู่นะ ขำอะไรอ่ะกำลังจะตายขำอะไร นี่ยิงประมาณนี้พอนะครับ เบ๊ะเบ๊ะบอกเลย ปกติยิงแรงอีกสักนิดนึงนะครับ โอ้งี้เก็บแรงจนสุดเลยมั้งเนี่ย เดี๋ยวเล่นอีกสักนิดนึงก็พอแล้วนะครับ รู้สึกว่ามาเข้าตัวของเพื่อนพี่น้องนี่ โอ้โห เจอเลเวลร้อยเลยวะ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้โห สองล้านเจ็ด โอ้โห ให้ตายเถอะ โอ้โห ยอมมอบตัวเลยครับอย่างนี้ อะไรวะเจอต้องสองล้านเจ็ดเซิร์ฟมันไม่รวมเหรอ อุ้ย ยิงมาว่าวซะด้วย ว่าไงครับ จะวัดกับล้านสามเหรอ ฮัลโหล โอ้ดึงไม่ได้ ผมดึงองศาไม่ได้เพิ่มอ่ะนรกอ่ะ ความแม่นมันระดับพระการเนี่ยบอกเลยถ้าพลังเท่ากันตายไปแล้ว โอ้โห เล่นลิ้นกันหน่อยมานะครับ ไม่ยอม <laughs> ไม่ยอมตายง่ายๆเว้ย แช่ไปเลยโอ้หรือแช่ไปทำไมแล้วโอ้ อือหือ แช่ไปก็เท่านั้นเขามีสัตว์เลี้ยงเป่าโถเอ้ยไร้สาระอีกแล้ว <laughs> แล้วยิงเมื่อกี้ไม่โดนด้วยนะ อือจุกจุก เอ้ยหรือว่าเราบินไปข้างบนแล้วขุดดีวะ เออเราต้องฉลาดหน่อยดิ แต่จะว่าไปก็ไม่ได้เอาบินมานะครับ จังหวะนี้ อือหือแย่เลย ให้ตายเถอะ อือหือเข้าหน้าฮะ โอ้โห เจอสองล้านเจ็ดเลยเหรอวะ ผมไม่รู้นะครับว่าเซิร์ฟห้าสิบหกเนี่ยมันจะรวมกับเซิร์ฟไหนบ้างอะ ใครที่รู้คอมเมนต์ได้นะฮะ บอกกันได้นะ โอ้โห คนไทยนะครับ ปินโต ปินโตสองแสน ให้ตายเถอะ ดอกเดียวก็พอแล้วมั้งเนี่ย อะไรนะ เขาพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ J R วันนายเต๋า ผมไม่ใช่ J ครับ ผมคือขวัญฮาวิล่า <laughs> กำลังจะฆ่านาย จะบินไปไหนวะเนี่ย จะมาขุดเหรอ ยะ บินขึ้นข้างบนวะสั้น ไอ้ยะ ทำให้มันมากเรื่องอีกแล้วนะเราเนี่ย มากเรื่องอีกแล้วนะเราอ่ะ เบ๊ะ <laughs> หลบความแม่นของพี่ไม่พ้นหรอกน้องหนู อืมไม่ได้เล่นนาน เจอแต่คนแบบว่า กระปุ๋งปิ่งจังเลยอะครับ บอกเลยถ้าผมมีพลังเยอะๆแบบว่าสักสามล้านสี่ล้านอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยคุยอีกแล้วนะครับผมนะ หลายคนก็อยากจะอือยากจะอัดสักทีว่างั้น เจอยากนะครับผมเล่นหลายตัวนะ วันวันนี่แบบเข้าหลายดีมาก โอ้ มุมเก้าสิบไปเลยอย่างนี้ ยิงแค่นี้พอนะครับผมว่าเลยนะถ้าไม่เลยก็โดนเต็มๆนะครับ ผมขี้เกียจแบบลบลมเยอะๆแล้วก็มาลบแรงยิงเยอะๆโอ้โหโดนเต็มๆมาเฮ้ย ตายดิอย่างงี้ โอ้ลืมดูพลังเขา ส่วนใหญ่เจอพลังน้อยนะครับไม่รู้เป็นไร แต่เมื่อกี้เจอสองล้านเจ็ดให้ตายเลย โอ้มาเจอคนเดิมอีกแล้ว อุ้ยอะไรวะเนี่ยลืมดูลมนะครับให้ตายเถอะ สี่จุดหนึ่ง แหมยิงไปตั้งเกือบห้าสิบ ขำอีกเออ พลังห้าแสนเก้า ขำว่างั้น อุ้ยทำไมยังเลยอีกอ่ะอ๋อผมลืมปรับนะครับ ผมลืมปรับองศาขึ้นนะโถเอ้ย ยกสักสามสิบห้าอ่ะ ไอ้ย่ามันเอาปืนอะไรมาเนี่ย โชว์มุมเก้าสิบไปเลยป่ะ ขำมากเหรอ ขำมากไหมล่ะเราอะ ใจดีให้โอกาสนี่อะโอกาสอะฮะผมไม่ใช่เจเจคุณนะ หัวเราะผมทำไมเล่า ปะโถเอ้ย ถ้าเราไม่โชว์มุมเก้าสิบเดี๋ยวก็หาว่าเรากากวาซาน เจอปินโตอีกแล้วครับ โอ้โห ปินโตว่าไง บัม <laughs> อะไรวะเนี่ยทำไมมัน ผมอยากจะรู้ว่าแรงน้อยๆที่เจอกับผมเนี่ยมันแรงเท่ากับผมจริงๆเหรอ เซิร์ฟห้าหก โอเคนะครับผมขออีกสองรอบไปผมจะจบคลิปแล้ว ครบพอดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองไปเช็คดูดีว่าใครมันพลังสูงสุดวะเซิร์ฟห้าสิบหกเนี่ย อุ้ยเจอแล้วเจ็ดสิบสองนะพลังเท่าไหร่ โอ้โหล้านสี่อาวุธบวกสิบสาม แต่เรามีโอกาสชนะนะ อาวุธของเราก็บวกเยอะอยู่นะครับ โอ้บุมแมลงซะด้วย อือหือ องศายกไม่ได้ว่ะเท่าไหร่วะยิงไปตรงนู้นเนี่ย ยิงมุมเก้าสิบเป็นอย่างเดียวอะครับ ผมยิง ยิงธรรมดาไม่เป็นเลยสอนหน่อย ช่วยสอนผมหน่อยเถอะลูกพี่แปะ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 โอ้โห อะไรครับเนี่ยปกติยิงแบบนี้มันหกสิบไม่ใช่เหรอวะเฮ้ย ตายละ ให้ตายเถอะ ตายแล้ว โดนซะแล้ว โอ้โหสองทีโคตรแรงเลยบูมแมลง เอ้ยเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเอาบูมแมลงมาบ้างนะครับ โอ้ไม่น่ายิงว่าวเลยอะไรวะเนี่ย ผมไม่จำอ่ะแต่ปกติมันน่าจะหกสิบนะอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวนะ เปลี่ยนอาวุธก่อนนี่เราก็มีนี่ครับบูมแมลงฮัลโหลแต่ไม่ได้เล่นเฉยๆ เพื่อนๆพี่น้องแรงกันเท่าไหร่แล้วโถ โอ้ยถ้าใช้บูมแมลงพลังเราลงไปเยอะเลยเว้ยเฮ้ย ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าอาจจะเจอด่านที่มันมีสิ่งกีดขวางนะครับ อะไรวะเนี่ยช่วงนี้ชื่อนี่แบบ เอ อิโตเออะไรวะนะ เช็คพลังสิ เจ็ดแสน ตายดิครับอย่างนั้นอ่ะ อือเดาเอานะครับ <laughs> ไอ้ตายเลยขนาดนี้ยิงมันก็สิบโอ้โหแล้วโดนด้วยนะเป๊ะๆเลย เมื่อกี้ผมเงียบแบบปรับให้เร็วที่สุดนะครับ สิบเท่าไหร่อ่ะสิบห้าสิบห้าก็สิบหกอ่ะอยู่ที่สิบหกขีดนะครับ ตอนเนี้ยถ้าดูในตารางอ่ะเขาอยู่สิบหกขีดนะเนี่ย แต่จะอยู่ระหว่าง สิบหกกับสิบเจ็ดนะครับเราก็เอาสิบหกเป็นตัวตั้งดีกว่าตอนนี้ลมไปทางเขา สบายมาก เตรียมตัวตายได้เลยน้องหนู ดึงองศาขึ้นนะครับลบกับลมนิดนึง แล้วเดี๋ยวก็ยิงไปสัก เก้าสิบหก อือ น่าจะเลยนิดนึงนะแต่ว่าบูมแมลงน่าจะเฉาะหน้าได้อยู่นี่ไงไม่เลยนะครับเป๊ะพอดี โอเคนะครับผมนะก็อย่าลืมเล่นบันไดฟ้าเก็บเพชรกันด้วยนะครับสามกล่องก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเพชรแล้วนะทุกวันทุกวันนะครับ นี่นะ ก็ กล่องแรกเท่าไหร่อ่ะ จำไม่ได้แก โอ้โหเมื่อกี้เปิดไปนี่จำไม่ได้เฉยเลย กล่องกล่องแรกมันยี่สิบไม่ใช่เหรอกล่องที่สาม ร้อยแปดสิบหรือร้อยเจ็ดสิบเพชร ปะโถจำไม่ได้ ไหนขอไปเช็คข้อมูลในเกียรติยศหน่อยนะครับ โอ้มันอยู่ที่หนึ่งเลยนี่หว่าไอคนนี้ฮัลโหลให้ตายเถอะ แล้วเมื่อกี้เจอสองล้านเจ็ดได้ไงวะ อืมอยู่ที่หนึ่งของเซิร์ฟห้าสิบหกซะด้วยเนาะ ไอ้ยะ โอเคโอเคนะครับ ก็ น่าจะรู้จักคนคนนี้กันบ้างมั้งนะครับเขาเล่นบ่อยอยู่นะ โอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็แค่มาสนุกสนานกับบันไดฟ้าเฉยๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ